JOOKKUI Channel ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผมจุ๊กกุ่ย Mini 4 Wheel ครับวันนี้พัสดุจาก ไวรัส Mini 4 Wheel นะครับอันนี้ส่งมาเมื่อวันที่1นะครับตอนประมาณบ่าย3 โมงวันนี้วันที่2ครับผมได้รับของก็ประมาณบ่าย 2:30นะครับ1วันพอดี EMS นะครับผมอยู่กรุงเทพได้รับจากชัยภูมิรวดเร็วทันใจนะฮะ ขอบคุณคุณมอไวรัสด้วยครับ วันนี้ก็ตามที่เพื่อนๆรู้กันนะครับ แน่นอนเลยตัวนี้นะครับ คือเป็นตัวที่3นะครับของตระกูลนี้จะบอกว่าตระกูลนี้ได้ไหมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะเป็นตัว starter ครับผมเนี่ยฮะ นี่ starter นะฮะ FMA Balance Spec นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง JOOKKUI Channel ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีตอนใหม่มาจะได้แจ้งครับจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ ครับ FMA Balance Spec ก่อนหน้านี้จะเป็นAero Avante Speed Spec ใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็น Blast Aero เป็น Power Spec เนาะใช่ไหมน่าจะใช่นะครับเป็น AR กับ M กับ MA วันนี้จะเป็น FMA นะครับ Front Motor Aero นะครับ นี่นะฮะตัว body จะเป็น Rowdy Bull นะครับแกะกันเลยดีกว่านะครับนี่ ห่อพลาสติกมาอย่างดีนะครับ โดยไวรัส Mini 4 Wheel ขอบคุณมากนะครับ นี่ วันนี้แกะแบบนี้แล้วกัน ปึ๊บ เนี่ยครับ นี่ส่วนตัวรหัสเขานะครับรหัสเขาจะเป็น18710นะครับ18710นะครับซึ่งตัวก่อนหน้านะครับ นี่ที่ว่า Starter AR Speed Spec นะครับจะเป็น18706นะฮะ18707เนี่ยครับ18707จะเป็น Rowdy Bull ก็คือตัวเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นสีดำเป็นชุดแต่งอันนี้เป็นตัวเดี่ยวนะครับ18707แล้วก็18708ครับที่ก่อนหน้านี้เรารีวิวกันไปแล้ว Night Hunter แล้วก็18709ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเดี๋ยวขึ้นรูปแล้วกันนะครับว่า18709คืออะไรนะครับ187เนี่ยครับ18709 แล้วตัวนี้ก็เป็น 18710 นะครับ Rowdy Bull นะฮะ ตัวนี้จะเป็นFMA Balance Spec นะครับ จะมีชุดแต่งมาให้ด้วยเป็น Atomic Tune นะครับ ซึ่ง ตัว Speed Spec ก็เป็น ตัว Speed Spec เขาจะเป็นเนี่ยครับ Left Tune แล้วก็ของตัว Blast Arrow เขาจะเป็น Torque Tune นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น Atomic Tune นะครับ ในกล่องให้อะไรมาบ้าง Snap Together Assembly ก็เหมือนทั่วไปนะครับที่เขาเขียน นี่คือจะให้กันชน FRP หน้ามาด้วย ยาง Super Hard นะครับ Mass Damper Block 6x6x14 มิลนะครับ ให้มอเตอร์ Atomic Tune 2 นะครับ แล้วก็ FRP หลังนะครับ Wide Rear Plate เบรกเซตเบรกหลังนะครับ นี่ข้างกล่องจะเขียนนะครับ มี กันชน FRP หน้า มีเสา อันนี้เป็นโครงมอเตอร์อยู่ข้างหน้านะครับ FMA สำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับ แล้วก็มี บล็อกถ่วงนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ เปิดดูดีกว่า เปิดดูดีกว่า นี่ข้างก็เขียนว่าให้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ครับ นี่ตัวนี้จะเป็น ฟองน้ำเบรก แล้วก็ตุ้มบล็อกถ่วงนะครับ จะเป็นแบบใหม่ ผมเพิ่งเคยเห็น ไม่แน่ใจว่า เคยออกมาแล้วหรือเปล่า แต่ผมเพิ่งเคยเห็น น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับ แล้วก็มีนี่ FRP หลังนะครับ แล้วก็ข้างใต้จะเป็น FRP หน้า จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ นี่คือหน้า นี่คือหลังนะครับ หลังเขาก็เอาไว้ต่อนะครับ ต่อข้างหลัง ยาวออกมา นี่คือยาง super hard นะครับ เขาเขียนไว้นะครับ ก็จะกดไม่ค่อยลง กดลงแต่ว่ากดลงน้อย แล้วตัวนี้จะเป็นหางหลังครับ เป็นเบรกหลัง แต่ว่าเราจะใช้ตัวเบรกหลังเต็มมาใส่เปลี่ยนแทนนะครับ นี่คือ body ฮะ body Rowdy Bull 18707 นะครับ เป็น body Rowdy Bull นะฮะ แต่ว่าเป็นสี smoke ใสนะครับ ดำดำดำใส smoke แล้วก็อันนี้เป็นอะไร เป็นสีแลกเกอร์นะครับ เป็นnumber ของสีแลกเกอร์ทามิย่านะครับ ก็จะเขียนว่าสีอะไรเนี่ย Dull Red นะฮะ Flat TS 33อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองไปดูกันว่า สีไหนอะไร ตัวประกบฮะเป็นสีเทาอ่อนๆ FMA นะครับ นี่คือโครง FMA ครับสำหรับคนที่ยังไม่ทราบก็คือเป็น front motor นะฮะ มอเตอร์อยู่ข้างหน้า เนี่ยครับ มอเตอร์จะใส่จากข้างล่างโครง แต่ว่าฐานจะใส่จากข้างบนนะครับ ล้อฮะล้อเป็นสีเทาเงินเงิน ชี้ไปที่ PP นะครับเป็นล้อขนาดกลางนะครับ แล้วก็ให้เฟือง 3.5 มานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีส้มเพราะว่าเป็น FMA ตัวเพลาเขาก็จะยาว กว่าปกตินะฮะใช้เพลาเดียวกับ Super X แล้วก็ FM Super FM นะครับ Atomic จูน2มอเตอร์นะครับ เป็นหัวเดียวนะครับตัวนี้ FMA นี่ครับตัวนี้ก็คือจะใช้แทนตัวนี้นะครับ ปกติตัวนี้จะต่อข้างหลังมาใช่ไหมฮะแล้วตัวนี้จะเป็นเนี่ยครับเอาไปใส่ เป็นเบรกเต็มแผ่นนะครับตัวนี้ปกติ มันจะ นะฮะ มันจะไม่มีตัวเบรกหลังนะครับตัวนี้เอาไว้ใส่ roller แต่ว่าเขาให้ ตัวนี้มาแทนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะวางซ้อนไหมนะเดี๋ยวดูคู่มือประกอบนะครับ นี่ เขาบอกว่ามีอะไรมาบ้าง ที่เพิ่มมาจากอันทั่วไปนะครับ นี่วิธีการใส่ สำหรับคนเล่นใหม่ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมีวิธีประกอบ ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าสั่งกับ ไวรัสมินิโฟวิวนะฮะก็จะลด 15% ด้วยบอกดูจุ๊กกุ่ยมานะครับนะฮะ Rowdy Bull เป็นสติ๊กเกอร์คนละสีกับตัวปกตินะครับเป็นสติ๊กเกอร์สีพิเศษ นะฮะนี่ก็บอกว่าให้อะไรมาบ้างนะครับ ส่วนที่เป็นชุดแต่งนะครับ นี่ครับ เป็นวิธีประกอบนะครับประกอบโครง ทั่วไปแล้วเราก็มาดูกันว่านี่ ล็อกฐานนะครับ body นะครับ แล้วเขาก็จะมีเมื่อกี้ไปไหนนะ เนี่ยครับที่ผมบอกไว้ก็คือวิธี ใส่ อันนี้คือวิธีใส่ด้านหน้านะครับนี่วิธีใส่ด้านหน้า ตอนนี้วิธีใส่ด้านหลังนะครับก็คือเขาจะไม่ใช้ ชิ้นไอ้ที่ผมว่านะครับคือเขาจะไม่ใส่ชิ้นนี้ไปเลยนะฮะ นี่เขาจะไม่ใส่ชิ้นนี้นะครับ เขาจะเอาชิ้นนี้เป็นเบรกแทนแล้วก็วาง ตัว roller ด้วย ตัวนี้นะครับ FRP หลัง ครับ ตัวนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาประกอบกันนะครับ จะมาประกอบให้ดูกัน ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่3นะครับในบรรดาพวก starter นะครับที่ผมว่าคือเขาจะเขียนว่า starter เลยนะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่สุดนะครับ Rowdy Bull FMA แล้วตัวก่อนหน้าก็จะเป็นเนี่ย Aero Avante อันนี้ผมเปลี่ยนล้อนะครับใครยังไม่เคยดูก็ ดูที่ หมวดหมู่ playlist แนะนำให้รับชมนะครับตอนนี้มีลงไว้วิธีเปลี่ยนล้อนะครับ ก็คือกล่องนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกตัวยังมีอีกตัวตัวนี้เป็นตัว starter ของ MA นะครับ กันชนหน้าจะเหมือนกันนะครับ กันชนหน้าจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ FRP เหมือนกันหมดเลย ตัว FRP หลังก็เหมือนกันหมดเลย แล้วก็มี เบรกหลังก็เหมือนกันหมดเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือจะเหมือนกันหมดเลย ฮะนี่ ตัวนี้ตุ้มจะอยู่ตรงนี้ AR ตุ้มจะอยู่มีปีก ขึ้นมาส่วนFMA Rowdy Bull จะวางไว้บนนี้เลยนะครับ แล้วมอเตอร์ของทั้ง 3 อันก็จะไม่เหมือนกัน นะฮะตัวนี้ก็เป็น Top June ตัวนี้จะเป็น Left June ส่วน Rowdy Bull ตัวใหม่ Balance Spec จะเป็น Atomic June นะครับผม แล้วแต่ละกล่องเขาก็มีธีมของเขานี่เป็นธีมสีดำก็เป็นหมวดสีดำนะฮะธีมสีน้ำเงินก็เป็นหมวดสีน้ำเงินนะฮะธีมสีแดงส้มก็เนี่ยก็เป็นสีแดงส้มนะครับโอเคครับผม สำหรับวันนี้นะฮะ ก่อนจะจากกันนะครับ เดี๋ยวจะมีท้ายคลิปนะครับ กลมๆตรงนี้ขึ้นมา กลมๆด้านบนจะเป็น Jookkui Channel นะครับ กลมๆด้านล่างจะเป็น Jookkui Mini 4 Wheel Playlist นะครับสำหรับใครอยากดูให้แยกเป็น playlist นะครับ มีเฉพาะ Mini 4 Wheel อย่างเดียว แยกตามหัวข้อสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับผม วันนี้แกะกล่องอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปเราอาจจะมาประกอบกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ จุ๊กกุ่ย Mini 4 Wheel สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามชมรายการ Subscribe เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ youtube.com/jookkuichannel ติดตามความเคลื่อนไหว Request ตอนใหม่ได้ที่ facebook.com/jookkuihobbyworld